เมื่อวานนี้กัตตุวาจกนะครับวันนี้เรื่อง กัมมวาจก นะครับ กัมมวาจกนะครับ เมื่อกี้ หน้าหน้าที่ห้าสิบสี่เราท่องไป บอกว่ากิริยาศัพท์ใดกล่าวกรรม สิ่งที่บุคคลพึงทำคือแสดงว่าเป็นกิริยาของกรรมนั้นเอง กล่าวกรรมคือสิ่งที่บุคคลพึงทำคือแสดงว่าเป็นกิริยาของกรรมนั่นเองกิริยาศัพท์นั้นชื่อว่ากัมมวาจก อ่านเท่านี้ เหมือนว่าเข้าใจนะ แต่เราก็ไม่เข้าใจนะ กิริยาศัพท์ใดกล่าวกรรมสิ่งที่บุคคลพึงทำ คือแสดงว่าเป็นกิริยาของกรรมนั่นเองคำว่ากิริยา นะครับ คำว่ากิริยาก็คือธาตุที่ประกอบด้วยวิภัตติอาขยาตนั่นแหละเรียกว่ากิริยา หรือที่ผมเรียกว่ากิริยากุมภาค ผมเรียกว่ากิริยากุมภาคนะครับ ฉะนั้นกิริยากุมภาคมันแสดงถึงการกระทำของอะไร ถ้าแสดงถึงการกระทำของตัวประธานเป็นผู้ทำเองเรียกว่ากัตตุวาจก ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า แสดงถึงสิ่งที่ถูกทำกรรมคือสิ่งที่บุคคลพึงทำหมายถึงสิ่งที่ถูกกระทำสิ่งที่ถูกกระทำว่าเป็นกิริยาของกรรมนั่นเอง กิริยาที่ เป็นของสิ่งที่ถูกกระทำ ของที่ถูกกระทำถูกยกให้ขึ้นมาเป็นประธานครับ ตรงนี้ คือประโยคที่ ประธานเป็นผู้ถูกกระทำก็ยังเข้าใจยาก ประธานเป็นผู้ถูกกระทำก็ยังเข้าใจยาก ถ้าเรามองย้อนคำอธิบายนี้เป็นคำอธิบายจากกัตตุวาจก กัตตุวาจกนะครับมันมีกิริยาอยู่สองประเภทคือสกรรมธาตุและอกรรมธาตุ สกรรมธาตุคือธาตุที่เรียกหา กรรม อกรรมธาตุคือธาตุที่ไม่มีกรรม นั้นไอ้ตัวสกรรมธาตุเนี่ยที่มันเรียกหากรรมกรรมคืออะไรกรรมคือตัวที่แปลว่าซึ่งในกัตตุวาจก พอมาถึงกัมมวาจกฟังให้ดีนะ กรรมคือสิ่งที่ถูกทำในกัตตุวาจกนะครับนี่เรียกว่าสกรรมธาตุ อย่างเช่นเนี่ยสกรรมธาตุสิ่งที่ถูกทำเนี่ยปุญชยะในกัมมวาจกถูกทำคือแปลว่าแปลว่าซึ่งในกัตตุวาจกขออภัยสิ่งที่ถูกทำในกัตตุวาจกคือภัตตังเนี่ย พอมาถึงกัมมวาจกเขาเอาสิ่งที่ถูกทำตัวนี้ขึ้นมาเป็นประธาน เอาตัวที่แปลว่าซึ่งขึ้นมาเป็นประธาน จึงเรียกว่ากัมมวาจก โครงสร้างเนี่ยประโยคเหมือนกันความหมายเหมือนกันแบบเดียวกันหมดนะครับแต่ ในกัมมวาจกเขาเอาคำว่าซึ่งในกัตตุวาจกขึ้นมาเป็นประธาน ดังนั้น หลักท่องเขาก็เลยบอกว่ากิริยาศัพท์ใดกล่าวกรรม กรรมคือตัวที่แปลว่าซึ่ง ขึ้นมาเป็นประธาน นั้นตัวประธานจริงๆมันก็คือ ภัตตัง ภัตตังเป็นผู้ถูกกระทำ อย่าไปสับสนว่า ปิตามันเป็นประธานนะเพราะปิตามันเป็นประธานเฉพาะกัตตุวาจก มันเป็นประธานเฉพาะกัตตุวาจกพอกัมมวาจกมันต้องเปลี่ยน เอาตัวภัตตังขึ้นมาเป็นประธาน เนี่ยผมเป็นห่วงอยู่ตรงเนี้ย นะผมเป็นห่วงอยู่ตรงเนี้ยเอาตัวที่แปลว่าซึ่งในกัตตุวาจกนะขึ้นมาเป็นประธาน นะครับ ขึ้นมาเป็นประธานแล้วก็ ส่วนตัวปิตาเดี๋ยวเปลี่ยนแปลงไปนะ นี่คือความหมายของคำว่ากิริยาศัพท์ใดกล่าวกรรมคือสิ่งที่บุคคลพึงทำเนี่ยครับกล่าวกรรมคือตัวนี้ สิ่งที่ถูกทำนั่นแหละมาเป็นประธานในประโยคกัมมวาจกกิริยาศัพท์นั้นชื่อว่ากัมมวาจก นะในความหมาย ผมก็ไม่รู้จะอธิบายให้เข้าใจได้ยังไงนะ ก็ได้เท่านี้แหละอธิบายให้เห็นภาพได้เท่านี้ ต่อไปนะครับหลังจากรู้ว่ากัมมวาจกคืออะไรแล้ว ต้องรู้จักโครงสร้าง นะครับ โครงสร้างของประโยคภาษาบาลี พอยกตัวอย่างจริงๆแล้วหลักๆมันจะต้องมีอยู่สามตัว สามตัวหลักกัตตุวาจก กัตตุวาจกถ้าเป็นอกรรมธาตุยังมีสองตัวได้ แต่กัมมวาจกไม่ได้ครับต้องมีสามตัว ต้องมีสามตัว เพราะอะไรเพราะ หนึ่งประธาน สองผู้ทำและสามกิริยา นะครับต้องมีสามตัวไม่มีไม่ได้ อย่างเช่นในประโยคตัวอย่าง ปุคเลนะธัมโมสุนิยติ ธัมโมอันว่าธรรมปุคเลนะอันบุคคลสุนิยติฟังอยู่ เนี่ยมันต้องมีสามครับ สองคำไม่ได้สองคำนั้นไม่ได้ไม่ได้ความหมาย ถ้าสองคำเราก็ต้องหามาให้ครบ นั้นในลำดับของโครงสร้างมีดังต่อไปนี้ดูให้ดี เริ่มจาก กิริยาคุมภาคก่อน สังเกตง่ายๆในกิริยาคุมภาคคือ ลงท้ายด้วยอิยะเตหรืออิยะติ อิยะเตหรืออิยะติคือเอาธาตุ นะ นะครับอย่างเช่นกระธาตุเนี่ยบวกอิยติอ่า อย่างนี้ ถ้าทำให้มันเป็นกัมมวาจกก็เป็นก ริยติ แบบนี้ นี่นะครับตัวแรกที่จะต้องสังเกต อิยติหรืออิยะเตอิยันติหรืออิยันเตนะครับที่เป็นกัมมวาจกโดยมากที่ใช้ใช้แบบนี้ใช้เท่านี้ อ่าแล้วมันเห็นน้อยครับ มันไม่เหมือนกิริยาตัวอื่น แต่ให้นักเรียนเข้าใจว่าถ้าเป็นกัมมวาจกดูจากโครงสร้างแล้วตัวธาตุ หรือกิริยาคุมภาคจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าอิยติหรืออิยันติอิยะเตหรืออิยันเตเท่านั้น เพราะอะไร ก็เพราะว่ากัมมวาจกเนี่ยมันลงปัจจัยอะไรครับ ลงยะปัจจัย พอลงยะปัจจัยแล้วเขายังบอกต่ออีกว่ากับทั้งอะไร อิอาคม อิอาคมหน้ายะนะ ส่วนวิภัตนั้นใช้ติหรือเตวิภัตวัตมานาดังนั้นมันก็เลยได้รูปเป็นอิ ยะติหรือ หรืออิ ยะเตถ้าเป็นพหุวจนะก็อิยันติอิยันเตนะครับ อ่า นี่เรื่องของกิริยา นะต้องประกอบด้วยประกอบด้วยวิภัตติและปัจจัยตัวนี้ตัวอื่นไม่ได้ไม่เอาไม่เป็นกัมมวาจก สองนะครับตัวประธาน ประธานสิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือตำแหน่งมัน ตำแหน่งของมันครับ ตำแหน่งของมันเนี่ยตัวประธานจะอยู่ติดกับกิริยาคุมภาคมากที่สุด คืออย่างเช่นเนี่ยธัมโมเป็นประธานมันจะต้องอยู่ใกล้กับตัวประธานมากที่สุดอยู่ข้างหน้าประธาน แค่อย่างนี้เรียกว่าตำแหน่งมัน อยู่ข้างหน้าประธานมันจะต้องอยู่แบบนี้ครับ ตัวอื่นมาขั้นก็ไม่เหมาะเอาตัวอื่นมาก็ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นในตำแหน่งของประธานนะครับ ให้อยู่ติดกับกิริยาคุมภาคและสุดท้ายอนะพิหิตกตา อนะพิหิตกตานะครับอนะพิหิตกตาคือตัวที่แปลว่าอัน นะตัวที่แปลว่าอันมันจะต้องเป็นอะไรวิภัตติ อนะพิหิตกตาจะต้องเป็นตติยาวิภัตติครับ จำเอาไว้ด้วยนะ แล้วตำแหน่งของอนะพิหิตกตานะครับ ตำแหน่งของอนะพิหิตกตา เป็นตติยาวิภัตตินะครับ นอกจากเป็นตติยาวิภัตติแล้วตำแหน่งของมัน อยู่หน้าสุด เอาตอนบ่าย ครับครับ เดี๋ยวผมเข้าห้องน้ำก่อน เออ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 
เป็นอะไรที่ชั่วร้ายมากเลยเป้ นิมนต์มาเฉยๆ ไม่มาครั้งนิมนต์อะไรก็ไม่เท่าไหร่ยี่สิบบาทเท่าไหร่นะ สี่สิบ ขาดทุนหนักเลยเป้
จำ
ขา
อาจารย์ที่ รู้เลย
ขาตัวกี่โมง
วิเวยาโสสัญญเต
ไม่รู้นิมนต์เรื่อยๆนิมนต์มาแต่เองก็ต้องเอาหัวไปแล้ว
ห้ามไปถึง
ไอ้ทำงานมากโลกอะไรกัน ทำงานมาก ผมก็นึกว่าคนมาทั้งหมู่บ้าน
ผมก็ได้ยินเสียงอยู่
ก็บันทึกเสียงไว้ไง
ไม่มี
จะได้รู้ความความลับแลไม่มีในโลก รักแร้หาเลย ขนาดอาบน้ำก่อนนอนเนี่ย เฮ้ยเล่นกัน เล่นกัน เล่นกัน โทรมาหาอยู่ขึ้นมาเล่นห้อง ยังไม่รู้ว่าต้องต้องมาจอด
แต่ง่วงว่า
กิริยาสัพ
อ่ะง่วงนอน
นี่ก็มา
เจ็ดดอก
นี่ขนาดว่าผมนอนตั้งแต่สี่ทุ่มนะผมตื่นมาตีห้านะผมยังง่วงเลย เป็นวันแรกที่ผมนอนเยอะที่สุดนะ แล้วเนนนะนอนกันกี่ทุ่มกี่ยาม
สาม สามทุ่มครับ
ตื่นเท่าไหร่
ตีห้า ตีสี่ห้าสิบครับ
น่าจะพอนะ
เจ้าขึ้นห้าห้า
เอา นั่นไม่ได้นอนนะนอนเล่นกันนะกว่าจะหลับ
หลับครับ หลับครับ รอช้า ชักตรงให้โก รอชักตรงที่